สวัสดีครับ วันนี้เขยภูไทสะใภ้เมืองกาญจน์นะครับ พามาชม บรรยากาศการเกี่ยวข้าวนาปี นี่โดยงานโดยทีมงานของเสี่ยหมูนะครับ วันนี้ใช้รถเกี่ยวไทยเจริญการช่างนะครับ จากไทยเจริญการช่างนะครับ โดยเสี่ยหมูวันนี้ครับ ดูครับข้าวล้มก็ไม่กลัวนะครับ เกี่ยวได้หมดครับ รุ่นนี้สองตันนะครับอย่างน้อยครับสองตัน ดูครับดูข้าวล้มก็เกี่ยวได้สบายมากครับข้าวล้มก็เกี่ยวได้สบายมาก นี่วันนี้ทีมงานเสี่ยหมูจัดให้นะครับ ใครกลัวข้าวล้มครับมาหาเสี่ยหมูครับ ทีมงานเสี่ยหมูจัดให้เลยครับดูครับ นี่ดู นี่กำลังเกี่ยวข้าวที่ล้มนะครับ สบายมากข้าวล้มครับ นกกระยางก็เยอะเหลือเกินครับ วันนี้เราใช้รถเกี่ยวของไทยเจริญนะครับโดยทีมงานเสี่ยหมู ครับคลิปนี้ก็ขอฝาก ช่องเขยภูไทสะใภ้เมืองกาญจน์ไว้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้า